No. ตุ้ย No. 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 เอาโมโห เอาโมโหหน่อยอะแบบโมโหจากข้างในอะมันจะได้ไดแฟรมได้ เพราะทำเยอะแล้วมันรู้สึกว่ามันไม่อินเนี่ย <laughs> No.
No.
No. No. No.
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 No. No.
No.
กำลังกายกันนะครับ เพราะเพียงเข้าบ้านได้ไม่ถึงสัปดาห์ ก็เกิดน้ำหนักเพิ่มขึ้นกันผิดหูผิดตา อย่างเช่นหนุ่มเซอร์โรติกก็วีก้าและสาวบาร์บี้ลูกตาล บี สิบ ครับ
ซาร่ายิ้มไว้ลูก
สองสามและสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ไปเล่นไปเล่น ไปเล่นพี่บอย เย้ อ่าทุกคนพร้อมกันกระจายเต็มห้อง ทุกคนพร้อมกันกระจายเต็มห้อง เต็มห้องเลยลูก หันไหนก็ได้แล้วแต่หนู หาพื้นที่ว่าง พื้นที่ตรงนี้ว่างครับ ตรงนี้ว่างครับ ตรงนั้นเบียดไป ตรงนี้ว่างครับ เอาล่ะ ทีนี้สุดท้ายแล้วนะ ฮึบฮึบ ฮึบฮึบฮึบ เย้ ยิ้มหน่อย พี่โตน่าเครียดมากเลย เย้ พี่เอ้ยพี่ตุ้ยอย่าก้มหน้า เกือบรอแล้วพี่ตุ้ยอย่าก้มหน้า เครียดมากเลยเครียดเครียด
แดดร้อนร้อน มาทิ้งนกรจะหลับเลยเมฆาทอแสงเรื่องอารามช่างงามตา ในนภาสลับจับอัมพร แดดร้อนร้อน มาทิ้งนกรจะลาลงไปไกล ยามนี้จำต้องพลาจากดวงใจ คอยแสงทองนั้นสั่นเบลงบลง
คิวต่อมาก็คือตุ้ยหนุ่มสู้ชีวิตที่ร้องเพลงออกมาแล้วดูดีบนเวทีแต่ให้จำเนื้อร้องให้ได้
ต้องอยู่เดียวเปลี่ยววิญญาณ เหมือนดังนภาไร้ทินกรโอรัก
ภูมิใจไหมเนี่ย
คือแบบมันไปได้เรื่อยแต่อันนี้คือมันมั่วไม่ได้ครับแล้วมันก็เลยกลายเป็นพะวงไปเลย
มั่วไม่ได้ ไม่พอมั่วพอพอเราติดมั่วพอมันมั่วไม่ได้เราก็เลยเกรงอ่ะพอเกรงก็เลยลืมจริงอืมมันเป็นทอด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 
ใช่ ลืมเลย แต่ว่าเขาก็ขับลายสมมติสิบครั้งเขาก็ได้นะเจ็ดครั้งเขาก็ได้นะไม่ใช่แย่นะลูก
โดมิโน เออ เออ
ปัญหาเดียวเลย
ตุ้ยได้เปรียบอะเพราะว่าตุ้ยเป็นคนหน้ามองมันมีลักษณะของโชว์แมนบนเวทีที่ที่ยังไงคนมันก็ดึงดูดสายตา แล้วเราก็มีแรงบนเวทีเราไม่ไม่ตื่นเลยมีแค่
นะ
เนื้อที่ห้ามมั่วเนี่ย
แล้วพอพอไปปุ๊บมันประเมินอะไรอย่างอื่นไม่ได้เลย
อื
ใช่ครับมันมันผิดตรงนี้ปุ๊บครูจะช่วยดูอย่างอื่นไม่ได้แล้วเลยเออเพราะฉะนั้น
ม ไม่ได้แล้ว
ตรงนี้มันต้องได้มาก่อนเป็นอย่างที่หนึ่ง
สองสามสี่
ใครที่เป็นแฟนคลับตัวจริงก็เข้ามาที่ ยู บี ซี เอ เอฟ ดอท ทรูไลฟ์ ดอท คอม กันนะครับ จะได้สัมผัสกับรายละเอียดกับการเข้ามามีส่วนร่วมในทุกช่องทางของ Academy Fantasia จากคลาสครูขวัญก็มีคลาสครูรักนะครับ ได้มีด็อกเตอร์พาทรกลับมาแนะนำอีกครั้งหนึ่ง เพื่อให้เหล่านักล่าฝันได้เข้าใจบทเพลงพระราชนิพนธ์มากยิ่งขึ้น และมีกิจกรรมสนุกๆในคลาสของคุณครูลักษณ์ต่อด้วยล่ะครับ
นี่ครับพระบรมสาธิสลักษณ์นะครับก็ ในวาระที่พรุ่งนี้เราจะทำ สิ่งสำคัญสิ่งหนึ่งก็คือการอัญเชิญบทเพลงพระราชนิพนธ์ทั้งร้องและทั้งบรรเลงนะครับวันนี้เราก็เลย ท่าน <coughs> ดอกเตอรก็เลยให้ความกรุณามาที่จะมาให้กำลังใจกับเราโดยที่ท่านดอกเตอรจะนำกล่าวแล้วเดี๋ยวเรากล่าวตามขอให้ทุกคนตั้งใจนะครับ
พรุ่งนี้เป็นภารกิจที่ใหญ่ของเรา อย่าไปนึกว่าพรุ่งนี้จะเป็นคอนเสิร์ตที่เราจะต้องคัดเลือกพวกเราออกไปหรืออะไรมันไม่ใช่นะ เราอย่าไปคิดอย่างนั้น ขอให้เราคิดว่าพรุ่งนี้ มันคือ มันคือการที่เราได้เผยแผ่ พระราชนิพนธ์ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงคุณค่า นะครับแล้วก็ไม่ได้มี ไม่ได้ อืม ไม่ได้มีอย่างนี้ให้กับ เกิดขึ้นบ่อยๆมากนัก นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยใจใจผมเอง ผมยังอยากให้มันเกิดมากขึ้น เรื่อยๆเพราะว่าเพลงพระราชนิพนธ์เนี่ยเป็นเพลงที่ มีมนต์ขลัง เป็นเพลงทุกๆเพลงในพระราชนิพนธ์เนี่ยได้บอกเล่าเรื่องพวกเรา นะครับมีคติสอนใจมีการให้กำลังใจ ทรงปกครองประเทศชาติเนี่ยทรงเหนื่อยยากแค่ไหน หกสิบปีนะ ไม่ใช่เวลาสั้นๆเลย นะครับหกสิบปี แล้วก็ตลอดเวลาที่ผ่านมาตั้งแต่ตั้งแต่พระราชนิพนธ์แสงเทียนออกมาก็หกสิบปีเหมือนกันเนี่ย นะครับเราจะรู้ได้เลยว่าเพลง บทเพลง ในแต่ละบทเพลงพระราชนิพนธ์ ในแต่ละบทเนี่ย มีความผูกพัน กับประชาชนชาวไทยขนาดไหน นะครับแล้วเราทำหน้าที่เป็นผู้ เป็นผู้ที่ เผยแผ่ต่อไปนะครับก็ขอให้ทำให้ดีที่สุดก็ นะครับก็ขอ ก็ขอให้คิดว่าอย่างนั้นก็กราบ
F
สามปัง
แต่ปัง จะยิงกลับ สวน ไม่ยอมไม่ยอม
อ่าบอยหนึ่งบอยหนึ่ง พร้อมบอยเริ่ม A
ปังไอ้หยาไอ้หยาไอ้หยา
อย่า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 
อ่ะเริ่มเลยค่ะ
A F สาม
เฮ้ยเดี๋ยว ไปเลยครับสามรอบเยาะเย้ยมันด้วยไปวน
ไปไปแล้ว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  ดีมาก ลองสิมาลองเลยมาแล้วกูหน้า มาแล้วกูหน้ากูหน้า
เราจะช่วยกันเอาค้อนที่เรามีคนละอันตอกให้มันจมลงไป จนหมด จนมิดนะครับ อันนี้คือความ มั่นคงที่เราจะทำร่วมกันที่เราจะรวมใจกันจินตนาการสร้างความเชื่อว่ามันมี มีเสาอยู่จริงๆแล้วเวลาตอกไปแต่ละครั้งหนึ่งปั้งเนี่ยมัน ยุบจมลงไปแค่ไหนแล้วเราจะช่วยกันสิบสามคนเนี่ยตอกกี่ทีมันถึงจะจมดินลงไป ตั้งใจให้ดีนะแล้ว หวังว่าคงจะได้ต่อกันไปยาวๆเป็นสิบสิบอาทิตย์ โอเค มา ถอยมา แล้วสร้าง มองให้เห็นให้มีความรู้สึกว่าเสามันอยู่ตรงนี้ ค้อนอยู่ในมือหนักแค่ไหน ยาวแค่ไหนสั้นแค่ไหนพร้อมเล็งไปหนึ่งสองสามตอก
เฮ้ย
เฮ้ยเอาไปเอาให้จม
เฮ้ย เฮ้ย
โอเค
เจอพี่บอยพละก็กำลัง
อ่า
ฟังเลยครับ
โอเคทำให้ดีนะครับอย่าให้ อย่าให้อย่าให้ อย่าให้คนที่เขาเสียดายโอกาสเขาดูถูกเราได้ว่าเฮ้ยไอ้พวกนี้มันเข้ามาในบ้านได้ไงวะ นะทำให้ดีทำให้ดีจากใจเราให้เต็มที่รู้สึกกับเพลงฟังแล้วรู้สึกนะครับโอเคพักผ่อน
ขอบคุณค่ะ
บูโรด
แดดร้อนร้อนมาทิ้งไม่ก่อนจะลาเมฆา ทอแสงเรืองอารามช่างงามตาในนภาสลับจับอัมพร แดดร้อนร้อนเมื่อทินนกรจะลาลงไปไกล ยามนี้จำต้องลาจากดวงใจไกลแสนไกลสุดดวงยอดดวงตา